คุณเชื่อไหมว่านักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติเรอไม่ได้ เราทุกคนเคยกลัวความสูง กลัวที่แคบ ลองนึกภาพว่าถูกขังอยู่ในกล่องเล็กๆ ที่โคจรอยู่เหนือโลกด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงสิครับ นั่นคือชีวิตประจำวันของนักบินอวกาศ เริ่มจากปี 1961 โครงการอวกาศของสหรัฐและโซเวียตกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด นักบินอวกาศกลุ่มแรก ๆ ต้องทนกับสภาพไร้น้ำหนัก ระบบสนับสนุนชีวิตที่จำกัด และความกดดันมหาศาล การเรอเป็นเรื่องธรรมดาของคนเรา แต่มันเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งในอวกาศ จุดพีคอยู่ตรงที่ระบบรีไซเคิลอากาศในแคปซูลอวกาศ มันทรงประสิทธิภาพสูงมาก จนแม้แต่ก๊าซจากการเรอก็มีผลกระทบ ลองนึกภาพนะครับ แก๊สเรอในอวกาศมันไม่ได้กระจายตัวไปง่ายๆ เหมือนบนโลก แต่จะรวมตัวเป็นก้อน อาจทำให้เกิดอันตรายต่อระบบกรองอากาศ หรือกระทั่งทำให้เกิดการปนเปื้อนของอากาศที่นักบินอวกาศหายใจ มันไม่ต่างอะไรกับการเอาพลุยยักษ์ไปจุดในห้องปิดสนิทเลยครับ ในที่สุดนักบินอวกาศจึงต้องระมัดระวังการกินอาหารและการย่อยอาหารอย่างมาก เพื่อลดโอกาสในการเรอ นี่คือความจริงที่โลกจดจำ ภาพนักบินอวกาศที่เรียบร้อย สงบ และควบคุมร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบ คือผลลัพธ์ของการฝึกฝนอย่างหนัก และการควบคุมตัวเองสุดขั้ว นี่คือความอดทนที่น่าทึ่งของมนุษย์ที่เสี่ยงชีวิตเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของโลก แล้วคุณล่ะ เคยอดทนกับอะไรเพื่อเป้าหมายของคุณบ้าง